ธรรมะผจญภัย ของพระอริยสงฆ์ ผู้เป็นที่ยอมรับนับถือว่าท่านเหล่านี้คือพระแท้ โดยณทีลันโพ ให้เสียงบรรยายโดย ราชภูมิวรินทร์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อุบาสกอุบาสิกาชาแนล ยินดีต้อนรับญาติธรรมทั้งหลาย วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสะแกพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย วัดสะแกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โปรดวิญญาณร้ายผีตายโหง จะเอามนุษย์เป็นเมีย เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของวิญญาณที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสะแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรื่องนี้ไม่ใช่ประสบการณ์ขณะท่านเดินธุดงค์แต่เป็นเรื่องของวิญญาณบุคคลผู้หนึ่งซึ่งตายไปแล้ว ทว่ายังวนเวียนคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างโลกมนุษย์และโลกของวิญญาณ ด้วยอำนาจแห่งโมหะคือยังหลงอยู่ในกิเลสตัณหา ไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว กล่าวคือ มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันมาด้วยปกติสุขจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวคนหนึ่งไปธุระนอกบ้าน พอกลับมาถึงบ้านก็ล้มฟุบลงไปเหมือนคนหมดสติกระทันหัน พ่อแม่ญาติพี่น้องพากันตระหนกตกใจ รีบเข้ามาปฐมพยาบาลกันเป็นโกลาหลครั้นลูกสาวฟื้นสติกลับมามีลักษณะท่าทางผิดแปลกไปจากเดิม ดุจคนละคนแววตาขุ่นขวางน่ากลัว เวลาเอ่ยปากพูดออกมาน้ำเสียงก็เปลี่ยนเป็นแหบห้าวประหนึ่งว่าเป็นเสียงผู้ชาย รวมทั้งถ้อยคำวาจาดุจเป็นผู้อื่นพูด มีการเรียกเอาอาหารสดอาหารคาวมากินอย่างมูมมามคล้ายอดอยากหิวโหยมานาน พ่อแม่เห็นลูกสาวมีกริยาวาจาผันแปรไปอย่างกระทันหัน อีกทั้งยังพูดไม่รู้เรื่องไม่รู้ความ ดุจคนเสียสติ ก็รู้แน่ชัดว่ามีวิญญาณร้ายเข้ามาสิงแน่แท้ จึงออกตะเวนหาหมอผีผู้มีวิชาอาคมขลังมาขับไล่วิญญาณที่เข้ามาสิงให้ออกไป เมื่อหมอผีมาถึงบ้าน และเริ่มทำพิธีไล่ผีด้วย กิตติยาอาคม ผีที่เข้ามาสิงลูกสาวก็รีบถอนถอยหนีตัวออกไปง่ายๆทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องโล่งอกโล่งใจ คิดว่าเหตุร้ายคงยุติแต่เพียงเท่านี้ แต่ที่ไหนได้ อีกไม่กี่วันต่อมา วิญญาณร้ายหรือผีตนเดิมก็มาเข้าสิงลูกสาวอีกครั้ง คราวนี้ถึงกับประกาศว่ามันคือวิญญาณของชายคนหนึ่ง ซึ่งถูกยิงตายบริเวณหลังวัดใกล้ๆบ้าน เมื่อลูกสาวเจ้าของบ้านรายนี้เดินผ่านไป มันก็เกิดความพอใจรักใคร่ ต้องการได้ไปเป็นเมีย และตั้งใจจะเอาไปเป็นเมียให้ได้ คราวนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องของหญิงสาวก็ยิ่งตระหนกตกใจ เพราะถ้าผีตายโหงที่เข้ามาสิงถึงขั้นจะเอาลูกสาวไปทำเมียเช่นนี้จะทำให้ถึงตายแน่ๆ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่พยายามพูดจาอ้อนวอนกับวิญญาณผีตายโหงที่สิงลูกสาวให้ละเว้นเจตนาซึ่งเป็นทุจริตคิดร้ายนี้เสีย แต่วิญญาณผีตายโหงไม่สนใจใยดี ยังคงยืนกรานความประสงค์ของมันไม่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่ของหญิงสาวก็ต้องตะเวนหาหมอผีผู้มีไสยเวทอาคมขลัง มาขับไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากร่างลูกสาว ทั่วทุกสารทิศ แต่ก็ไม่มีผู้ใดที่สามารถกระทำได้สำเร็จเด็ดขาดแม้แต่รายเดียว หมอผีบางคนที่มีวิชาอาคมยังไม่แก่กล้า วิญญาณผีตายโหงยิ่งไม่ยำเกรงแม้แต่น้อย จะเสกคาถาสาดน้ำมนต์เข้าใส่อย่างไรมันก็วางเฉย จนฝ่ายหมอผีต้องยอมพ่ายแพ้ไปเอง ถ้าหมอผีคนใดมีพลังวิชาอาคมเข้มขลัง วิญญาณร้ายก็จะรีบถอนออกจากร่างหญิงสาวที่มันปรารถนาจะได้เป็นเมียไปง่ายๆ ทำทีคล้ายกับว่าจะเกรงกลัวอำนาจเหลือหลาย แต่พอหายไปสักพักมันก็จะย้อนกลับมาสิงใหม่ ที่น่าประหลาดก็คือ หญิงสาวจะมีพระเครื่องของขลังได้สายสิญจน์ลงอาคมติดตัวเต็มคอเต็มแขน เพื่อคุ้มครองป้องกันภัยอย่างไร วิญญาณของผีร้ายก็ยังเข้ามาสิงจนได้ น่าเวทนาหญิงสาวเคราะห์ร้ายรายนี้ ที่วิญญาณผีตายโหงจับจ้องหมายปองชีวิตไม่ยอมเลิกรา ทำให้เธอแทบจะเสียสติด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาเข้าสิงอีกเมื่อไหร่ เวลาที่ถูกผีสิงหญิงสาวจะมีอาการเหมือนเป็นลมหมดสติ ไม่รู้สึกตัวว่าได้กระทำอะไรลงไปบ้าง ตราบกระทั่งวิญญาณผีตายโหงถอนออกไปเมื่อใด เมื่อนั้นสติสัมปชัญญะจึงจะกลับคืนมาเป็นปกติเหมือนเดิม เป็นเวลานานถึงสามปีเต็มๆที่หญิงสาวถูกวิญญาณผีร้ายเข้าสิง สิงไม่ขาดระยะ สภาพของเธอไม่ผิดกับตกเป็นทาสของผีตายโหง ซึ่งจะมารังควานเป็นพักๆชนิดไม่มีทางหลบหนีไปไหน เพราะไม่ว่าจะแอบซ่อนอยู่ที่ใด วิญญาณร้ายก็จะติดตามไปเข้าสิงจนได้ กระทั่งหญิงสาวบาดผวาไม่เป็นอันกินอันนอน ร่างกายผายผอมทรุดโทรม ลงอย่างน่าใจหาย และภาวะน่าพรั่นพรึงดังกล่าวได้กดดันบีบคั้นครอบครัวให้เผชิญกับความทุกข์ทรมานใจอย่างสาหัส ผู้เป็นพ่อโกรธแค้นวิญญาณผีตายโหงที่ตามรังควานลูกสาวไม่ยอมเลิก ถึงกับระเบิดโทสะออกมาขู่ว่าจะยิงผีร้ายให้แหลกกระจายคามือ แทนที่วิญญาณร้ายที่เข้ามาสิงลูกสาวจะหวาดหวั่นพรั่นพรึง มันกลับหัวเราะเยาะเย้ยท้าให้ยิงเลย เพราะถ้ายิงมันก็เท่ากับยิงลูกสาวตัวเองจะกล้าทำกระนั้นหรือ การที่วิญญาณผีตายโหงเข้ามาสิงหญิงสาวอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานเช่นนี้ โดยไม่มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆจะมาขัดขวางมันได้ อาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมของเธอผู้นี้กับวิญญาณของชายผู้ถูกยิงตาย มีกรรมที่พัวพันต่อกัน ถึงวาระต้องชดใช้จึงไม่สามารถสกัดกั้นหรือหยุดยั้งกันได้ทุกกรณี หากไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือผ่อนคลายหลุดพ้นจากวิบากนี้ ก็เชื่อได้แน่ว่าหญิงสาวคงถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอน หรือเหตุการณ์นี้อาจเนื่องจากวิญญาณผีตายโหง เพราะถูกยิงตาย สิ้นชีวิตเพราะกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุขัย วิญญาณจึงกลายเป็นผีเร่ร่อน ผู้ไม่มีทางที่จะไปไหน ประกอบกับจิตยังหลงมัวเมาอยู่กับกามตัณหา มีความอยากได้ในกิเลสราคะรุนแรงจนไม่อาจแยกผิดชอบชั่วดีได้ ไม่รู้ว่าตนกับหญิงสาวอยู่คนละภพละภูมิ มีอัตภาพที่แตกต่างกัน ครั้นมีความปรารถนาในหญิงสาวที่ตนพึงพอใจจึงกระทำทุกวิธีทางจะครอบครองเป็นของตน แม้กระทั่งพยายามเบียดเบียนเอาชีวิตหญิงสาวไปให้ได้ แต่วาสนากรรมของหญิงสาวผู้นี้ยังมีอยู่ วิญญาณผีตายโหงจึงทำลายล้างเธอไม่ได้ และคล้ายดังเป็นวาระที่หญิงสาวจะหลุดพ้นจากเงื้อมมือของวิญญาณร้าย ได้มีคนรู้จักกับพ่อของหญิงสาว มาบอกว่าควรไปขอความเมตตาจากหลวงปู่ดู พรหมปัญโย วัดสะแก เพราะท่านเป็นพระเถระที่มีจิตตานุภาพสูงมาก อาจช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมานที่ย่ำยีลูกสาวจากวิญญาณร้ายได้ ผู้เป็นพ่อจึงตกลงใจเดินทางไปที่วัดสะแกทันที วันที่ผู้เป็นพ่อหญิงสาวถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงไปถึง วัดสะแกหลวงปู่ดูกำลังพูดคุยกับศิษย์คนหนึ่งของท่านอยู่ พ่อหญิงสาวเคราะห์ร้ายจึงเดินเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อ หลวงปู่ดูกำลังพูดคุยกับศิษย์คนหนึ่งของท่าน พ่อหญิงสาวเคราะห์ร้ายจึงเดินเข้าไปกราบนมัสการท่าน หลวงปู่ดูก็ทักทายปราศัยถามไถ่ว่าอยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่ ชายผู้แบกเรื่องทุกข์ของลูกสาวก็เล่าเนื้อความที่มีวิญญาณผีร้ายตายโหงมารังควานลูกสาวให้ท่านฟังโดยละเอียด ลงท้ายด้วยการขอความเมตตาจากท่านกรุณาเปลื้องทุกข์ให้ด้วยเถิด หลวงปู่ดูนั่งฟังเงียบๆ เมื่อทราบจุดประสงค์ของผู้เป็นพ่อผู้หญิงที่ถูกผีเข้าสิง ท่านก็หันไปบอกลูกศิษย์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆว่า แกช่วยเขาที เอาบุญ ศิษย์ผู้นี้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม กระทำความเพียรทางจิตอยู่กับหลวงปู่ดูมานานพอสมควร จนเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของหลวงปู่ ก็พนมมือรับคำ พ่อหญิงสาวนมัสการเรียนถามหลวงปู่ดูว่า จะให้นำตัวลูกสาวมาที่วัดนี้หรือไม่ หลวงปู่ก็ตอบสั้นๆว่า ไม่ต้อง จากนั้นหลวงปู่ดูและศิษย์ของท่านก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิสงบจิตสงบใจพร้อมๆกัน ณ ที่ตรงนั้นไม่ได้เคลื่อนย้ายไปที่ไหน หรือให้จัดการเครื่องสักการะมาประกอบพิธีใดๆ แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว พ่อของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย แอบคิดลังเลสงสัยว่าหลวงปู่ดูจะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นจะมีพิธีกรรมอันเข้มขลัง ดังเช่นเคยเห็นพวกหมอผีที่มีวิชาอาคมกระทำกันมา เวลาผ่านไปไม่ถึงอึดใจเสียด้วยซ้ำ หลวงปู่ดูก็พูดขึ้นเพื่อบอกกับศิษย์ของท่านว่า เรียกผีมารับบุญหลวงปู่ทวด มารับบุญข้าให้โมทนาซะจะได้ไปดี เป็นผีก็ไปเอาเมียผีไม่ใช่เอาเมียคน รับบุญไปจะได้เมียเป็นนางฟ้าเยอะแยะ ดูด้วยว่าผีรับแล้วหรือยัง ศิษย์ของท่านนั่งสงบนิ่ง อยู่ในสมาธิ คงติดต่อกับหลวงปู่ดูโดยจิต จากนั้นหลวงปู่กล่าวขึ้นอีกว่า รับแล้วใช่ไหม ไปเกิดซะ เอาละ หมดเรื่องแล้ว พ่อของหญิงสาวที่ถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิง เป็นพักๆนานถึงสามปี แม้จะเคารพหรือศรัทธาหลวงปู่ดูเพียงใด ก็ยังไม่วายที่จะลังเลสงสัย ว่าบารมีธรรมของหลวงปู่จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นท่านจะประกอบพิธีที่ชวนให้เกิดความเข้มขลังอย่างใดเลย อีกทั้งลูกสาวก็อยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง ซึ่งท่านไม่รู้ว่าบ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหน กริยาอาการที่วิญญาณผีตายโหงเข้าสิงลูกสาวเป็นอย่างไร และท่านไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าลูกสาวคนไหนของตนถูกผีเข้าสิงกันแน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ผีตายโหงมันจะหวาดกลัวหลวงปู่ถึงกับยอมสละหนีลูกสาวง่ายๆกันนั้นหรือ เมื่อหลวงปู่และศิษย์ถอนจิตจากสมาธิ ผ่อนคลายอิริยาบถแล้วศิษย์ของท่านก็บอกกับชายคนนั้นว่า ตอนนี้เขาไปเกิดแล้ว ผีเป็นเหตุ ลุงกลับบ้านไปลองดู ถ้าลูกสาวไม่เป็นอะไร ก็แสดงว่าหายแล้ว ผู้เป็นพ่อของหญิงสาวข้อร้าย ก้มกราบหลวงปู่ดูด้วยความปิติยินดี แล้วนมัสการกราบลากลับบ้านที่อำเภอนครหลวง เวลาผ่านไปเกือบเดือน ชายคนเดิมก็เดินทางมาที่วัดสแกอีกครั้ง เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ดูด้วยสีหน้าอิ่มเอิบแจ่มใส แล้วรายงานให้หลวงปู่ทราบว่า ลูกสาวหายดีแล้วครับ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีอาการผีสิงอีกเลย เพราะหลวงปู่เมตตาไว้ครับ บารมีของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เรื่องวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงหญิงสาวอยู่อำเภอนครหลวง ที่นำเสนอมานี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตตานุภาพเป็นอัศจรรย์ของผู้บำเพ็ญธรรมระดับสูง และบ่งชี้ให้รับรู้อีกประการหนึ่งว่า วิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วในลักษณะไม่ปกติ ตายเพราะมีกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุขัยของวัยตน ย่อมไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไม่ได้ จึงต้องวนเวียนทุกข์ทรมานอยู่ในมิติของวิญญาณที่คาบเกี่ยวกับโลกมนุษย์ อีกทั้งยังมืดมัวด้วยกิเลสตัณหา หลงอยู่ในโมหะอวิชชาไม่ยอมรับรู้ความเป็นจริง ไม่รู้ว่าตนเองตายไปแล้ว มีอัตภาพผิดแผกแตกต่างจากมนุษย์ ไม่อาจสามารถสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ทุกกรณี เหตุนี้เมื่อมีกิเลสกามฟูขึ้นมากับหญิงสาวที่ตนหมายปอง จึงได้ตามรังควานสร้างทุกข์ให้ นานถึงสามปี หากไม่ใช่บารมีธรรมของหลวงปู่ดูที่แผ่เมตตาให้วิญญาณของผีตายโหง วิญญาณนี้ก็คงจะไม่พ้นจากสภาวะที่จมอยู่ในห้วงกิเลสที่รัดตึงเอาไว้ ส่วนที่จะไปผุดไปเกิดในภพภูมิใดต่อไปก็คงเป็นตามยถากรรมของตน